ชนิดอื่นเนี่ย
อ่าฟิล์มยี่ห้ออื่น
lifetime เท่าไหร่ lifetime
ฟิล์มยี่ห้ออื่นทุกยี่ห้อในท้องตลาดส่วนใหญ่สี่ปีสารกันความร้อนในฟิล์มเสื่อมแล้ว
เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วง
อ่า
กาวเริ่มเสื่อมสภาพท่านจะเห็นเป็นพองๆฟองอากาศแล้ว
กายล่าง โอ้โหเหมือนเป็นตุ่มน้ำพองๆออกมา
แล้วจะบอกให้ว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้นแล้วไปเปลี่ยนร้านฟิล์มร้านฟิล์มทุกร้านจะไม่รับคุณ
เพราะอะไร
ลอกโคตรยากเลยบ้า แล้วมันจะมาเป็นชิ้นๆอ่าลอกยาก
<laughs> เออมันจะปุบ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 ออกมาเผลอๆดึงเอาไว้ไล่ฝ้าออกมาด้วยโอ้โห
เออไล่ฝ้าพังด้วยนะไม่คุ้มอีกเปลี่ยนกระจกอีก
พังเลย ไม่คุ้มเลยใช่ไหมครับแต่ฟิล์ม
อืม
Wincos นี่นะอายุการใช้งานสองเท่าของฟิล์มทั่วไป
สองเท่า
คุณใส่ไปแปดปีคุณมาวัดประสิทธิภาพดูเลยสี่ปีไปคุณมาวัดประสิทธิภาพดูยังดีอยู่
ยังดี
ยังดีอยู่ถ้าฟิล์มอื่นนี่คือหายไปหมดแล้วสมมติคุณติดฟิล์ม แปดพัน
อืม
สองเท่าของฟิล์มนั้นก็คือ หมื่นหกพันมันก็ใกล้ๆตัวนี้แล้วแต่ประสิทธิภาพการกันความร้อนไม่เท่าตัวนี้
ถูก ไม่เท่าไม่เท่า
ตัวนี้ดีกว่าเยอะ
แล้วนอกจากนี้นะ
ครับ
ผมเสริมพี่หลามนิดนึงคือภายในรถของท่านก็จะอายุยืดยาวไปด้วย
ครับ ครับ อ่า
อันนี้เรื่องสำคัญ
ใช่
ยิ่งรถที่มีมูลค่าแพง
ครับ
อะไรแพง
ครับ
มันก็จะยืดอายุจากที่ต้องสิบห้าปีพัง
ถูก
มันก็จะกลายเป็นสิบแปดปีพังยี่สิบปีพังอ่า
อ่า เห็นไหมมันคุ้มตรงนี้
ถูกต้อง
ลงทุนกับฟิล์มแล้วทุกอย่างในรถคุณจะทนทานมากขึ้นด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
เวลาแดดเปรี้ยงๆคุณเดินขึ้นมาสตาร์ทรถ Wincos ก็จะช่วยให้อุณหภูมิในรถคุณเนี่ยมันถึงจุดนั้นเร็วกว่าฟิล์มทั่วๆไป
ล่าสุดผมดู TikTok มา
เป็นไงฮะ
ฟิล์มราคา สองพัน กว่าบาทหรือพันกว่าบาทก็มี
ฮะ
แล้วที่สำคัญที่สุดคนไปติดกันเยอะด้วยนะ
เป็นไง
ไปจองคิว
อ่า
โอ้โหไปติดกันมาละดำแต่ข้างนอก
อ่า
ข้างในแม่งเนี่ยกับภูเขาฟูจิระเบิดตู้ม
<laughs> เพราะอะไรสตาร์ทเครื่องกลางแดดเนี่ยนะฮะคุณต้องรอเกินแบบ
อืม
ยี่สิบสามสิบ นาทีกว่าคุณจะถึงอุณหภูมิอะ
ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่แล้ว
อะไรฮะ
มันไม่ถูกต้อง
มันเป็นยังไงฮะ
มันต้องเข้าไปแล้วมันต้องเย็นเลย
เย็นเลยต้องอย่างนี้ไง
ถูกเข้าไปแล้วเปิดแอร์บิดน้ำเงิน temperature สุดพัดลมเบอร์สุดท้ายกระจกก็เปิด
อ่า ใช่
ครึ่งชั่วโมงก็แม่งยังไม่เย็น
<laughs> Wincos นี่นะผมใส่รถผม
อืม
นะฮะตื่นเช้ามาเนี่ยเราจอดรถทั้งคืนใช่ไหมตื่นเช้ามาเปิดเปิดประตูรถออกมานึกว่าลืมปิดแอร์
เออ ที่ไม่เท่าไหร่
ข้างในนี่เย็นเลยนะ
พี่อุ๋ยจัดการให้ผมมาแล้วซูบารุ
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
นี่ขับไม่ได้นะ
ขับไม่ได้เหรอ
ข้างในน้ำแข็งเต็มเลยนะ
โอ้โห
นี่แฟนผมต้องเอาสิ่วและค้อนทุบอยู่นะ
อืมคนก็พูดเวอร์ไป <laughs> คนดูคนดูบอกกูดูมาตั้งตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้กูเริ่มหมดศรัทธาแล้วไอ้สองคนนี้
ใครก็ได้กูอยากชนะพี่หลาม
เพราะฉะนั้นนะครับลงทุนกับฟิล์มเลยครับมันคุ้มค่าต่อชีวิตคุณแน่นอนคุณ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
คุณจะไปแบบว่าขับรถแขนแดดร้อนๆแขนภรรยาคุณแขนดำไปทำไม
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ ลงทุนไปเลยครับแล้วผิวภรรยาคุณจะนวลเนียนยิ่งขึ้นด้วย
ถูกถูกต้องเอ๊ะคุณยังไงเนี่ยเอ๊ะอันนี้คาถาคาถาคาถาให้พี่อุ๋ยติดเพิ่มมาพี่อุ๋ยวะ
นี่